สวัสดีครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหม้อนะฮะนี่ อยู่ที่ร้านเหมียวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเคยมาถ่ายให้ชมแล้วนะฮะ นี่นะฮะวันนี้มาอัปเดตให้ชมนะฮะจะได้เพื่อนๆจะได้มีเบอร์โทรด้วยนะฮะนี้ นี่นะฮะ อ่าใครที่ถามเบอร์โทรมานะฮะนี่ อ่านี่ผมถ่ายเบอร์โทรไว้ให้ก่อนเลยนะฮะเนี่ยเหมียวอิเล็กทรอนิกส์อยู่ที่บ้านหม้อนะฮะ ก็ใครจะสั่งอะไรตัวไหนโทรมาถามได้นะฮะเบอร์ ไอ ซี เบอร์อะไรไม่มีอะไรมีไม่มีตรงไหนนะฮะ มีนามบัตรให้ด้วยวันนี้ผมถ่ายนามบัตรให้ด้วยเนี่ยถ่ายอย่างนี้เลย นี่นะฮะ นี่ถ่ายนามบัตรให้ชัดๆเลยนะฮะ นี่ฮะเหมียวอิเล็กทรอนิกส์ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสินค้านะฮะ มีเยอะเลยนะฮะมีทุกอย่างอ่ะผมว่า สายไฟปลั๊กไฟนะฮะแล้วก็ ไอซง ไอ ซี ปลั๊กสวิตช์ นี่นะฮะอยู่ที่บ้านหม้อนะฮะ เป็นตอกตรงนี้นะฮะตอกบ้านหม้อตรงเนี้ยถนน ตอกบ้านหม้อตรงนี้นะฮะ นี่โหตรงนี้มีร้านขายลำโพง แอมเยอะโหเซลล์เพียบเลย ฮะ ขายเครื่องเสียงติดรถยนต์นะฮะอยู่ติดกับร้านขายเครื่องเสียงติดรถยนต์ตรงเนี้ย ตรงข้ามบ้านหม้อพลาซ่านะฮะเนี่ยบ้านหม้อพลาซ่าอยู่นี่เนี่ยนี่นี่บ้านหม้อพลาซ่าอยู่นี่ นี่นะฮะบ้านหม้อพลาซ่าตรงนี้นะฮะ นี่ฮะอยู่ฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะถ่ายสินค้าให้ดูนะฮะ ว่ามันมีเยอะแค่ไหนนะฮะ เยอะมากมายเลยนะฮะ คราวที่แล้วคราวที่แล้วมีเพื่อนๆบอกว่าให้แพนกล้องช้าๆหน่อยนะฮะจะได้ดู แต่ละอย่างนะฮะนี่เดี๋ยววันนี้ผมเอาช้าๆเลยแล้วกัน นะนี่ นี่ช้าๆอย่างนี้เลยนะฮะ สวิตช์ มีหมดเลยนะฮะสวิตช์สวิตช์อะไรเนี่ย สวิตช์กดเนี่ยเปิดปิดเนี่ย มีทั้งนั้นเลยนะฮะ อ่าใครที่มาดูถึงตอนนี้นะฮะอยากได้เบอร์โทรคือไปที่ต้นคลิปได้เลยนะฮะ สวิตช์หรืออะไรนี่ส่งเขาส่งให้หมดเลยนะฮะส่งได้นะฮะโทรมาคุยได้เลย เดี๋ยวเขาส่งให้นะฮะต่างจังหวัดมีค่าส่งนิดหน่อย หรือบางชิ้นก็ไม่มีแล้วแต่นะฮะ แล้วแต่ราคาแล้วแต่ บางอย่างนะฮะ แล้วก็ ใครอยากได้ เบอร์ไหน อะไรยังไง นะฮะสินตัวไหนใช้กับอะไรนี่ตะกั่วนะฮะตะกั่วเพียบเลย นี่ฮะ หัวแรงเบอร์ไหนอะไรยังไงไฟเท่าไหร่ นี่ท่อหด โอ้ท่อหดเพียบเลยโอ้มีกี่เบอร์เนี่ย นี่ท่อหดนี่ โอ้นี่ท่อหดมีกระจายเลยเนี่ย นี่ นี่ฮะท่อหดทั้งนั้นเลย โอ้มันเยอะอย่างงี้ มีทุกเบอร์นะฮะมีทุกเบอร์ ทุกเบอร์ที่ในโลกนี้มี ดูเอานะฮะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้แพนช้าๆเลยนะฮะคราวที่แล้วบอกว่าผมว่าถ่ายเร็วไปหน่อยนะฮะวันนี้ให้ดูชัดๆเลยนะฮะเนี่ยอันนี้เสียบตูดลำโพง
มีไอ้นั่นไหมคัทเอาท์สามทางเราใส่เครื่องเสียง
นี่นะฮะ
ไปเปิดซ้ายก็ได้เปิดขวาก็ได้
นี่พัดลมก็มีนะฮะ โอ้นี่พัดลมเพียบเลย
คัทเอาท์แบบสามพอต่อมาข้างนี้ก็ลายหนึ่ง
พัดลมนี่ระบายอากาศนี่ฮะ ตอนนั้นผมซ่อม ซ่อม power amp ผมก็มาพัดลมตรงนี้นะพัดลมพัง
หาซื้อยากจัง
เอาเบอร์มาเทียบได้เลยนะฮะถามเทียบได้เลย
ก่อนมีอยู่ เดี๋ยวนี้หายาก ใช้กับเครื่องเสียงไง
นี่นะ
เล็กๆอะฮะ เวลาเราใช้ลายซ้ายกับลายขวาเนี่ย เป็นยังไงผมไม่ เคยเห็นแต่รุ่นเก่า
อ๋อเนี่ย
สีเขียวอ่ะ มันมันมันเป็นเครื่องเสียงตามสายนะ ไม่ใช่แบบนี้หรอก มันเป็นเหมือนคัทเอาท์อ่ะ คัทเอาท์เวลาเราสับไฟอ่ะคล้ายกันแต่มันใช้ซ้ายกับขวา
อ๋อ
พอปะ
มันเป็นสวิตช์สามทาง
ใช่ครับ
ที่เป็นเหล็กขึ้นมา
คัทเอาท์ใช่ครับ
แถวนู้นมั้งฮะรู้สึกเคยเห็นอยู่
มันเป็นสามทาง
เออใช่ใช่
มันเป็นทองทองแดงไอ้ทองเหลืองขึ้นมาสับไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
เป็นสวิตช์สามทาง
คือเราไม่ต้องไป ดึงออกดึงเข้าไง
อันนี้นะฮะอันนี้เป็นแจ็คแจ็ครู้สึกผมเคยเห็นอยู่นะสวิตช์สามทาง เป็นเดือยขึ้นมาเล็กๆอ่ะ
ใช่ครับ
เงินเงิน
แต่ไม่ใช่แบบดึงนะแบบสับไปสับมาเหมือนคัทเอาท์ไฟฟ้า
ไม่ใช่เป็นสับสับสามทาง ใช่ใช่
แต่เป็นสามทาง
โหนี่เพียบเลย
ยังหาไม่เจอเลย
ลองให้มันเยอะลองให้ทางโหนี่ไอซีเพียบ อือหือนี่อะไรเนี่ย
มีคัทเอาท์แบบสามทางไหมครับ
โอ้โห
แบบเราไฟไม่ใช่ไฟบ้านไอตัว
เนี่ย
ไอเครื่องเสียงอะ
สวิตช์สามทางอ่ะ
เวลาเราสับไป
มีหรือเปล่ามีมีไหมเหรอ
ไอ้ลายซ้ายกับลายขวา ตัดออกจากกันแต่มันจะ
เมื่อกี้พี่แกถามอยู่ตรงนี้แหละฮะ
อยู่ตรงกลาง
น่าจะอยู่แถวนี้ผมเคยเห็นนะ
เป็นคัทเอาท์ไฟฟ้าหน่อยนะ ไฟฟ้าเราสับไฟมามันสไลด์ซ้ายกับขวา
นี่นะฮะเยอะแยะไปหมดเลยอะไรไม่รู้นี่ โอ้โหหัวแจ็ค
มันเป็นแป้นสีดำๆจะมีเดือยขึ้นมา
มีลำโพงก็มีนะฮะลำโพงโอ้โหเนี่ย กี่บาทเนี่ยสิบบาทสิบห้าบาท นี่นะฮะ
หาไม่เจอเลยเมื่อก่อนมี
โอ้โหลำโพงทีวีก็มีนะฮะเนี่ยลำโพงทีวี
เคยซื้อไปใช้แต่หาไม่เจอเลย ขอบคุณครับ
มันเป็นตัวสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะเท่าหัวแม่โป้งมั้ง
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ใหญ่นักหรอกขนาดเนี้ยกล่องมันสับซ้ายกับสับขวา
มีนี่น่าจะมีนะเดี๋ยวลองถามน้องก็ดู
ครับไม่เป็นไรครับ ถามร้านไหนก็ไม่มี
นี่พัดลมนะฮะพัดลม
ไม่ใช่ครับมันเป็นเหมือนคัทเอาท์ไฟอ่ะ แต่นี่มันใช้กับเครื่องเสียง สับไปซ้ายก็ลายซ้ายสับไปขวาก็ลายขวาเอาตรงกลางมันจะเป็นใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เมื่อก่อนมีนะผมเคยซื้อไปติดแล้วมันพัง หาไม่มีเลยรุ่นนี้ โอเคครับขอบคุณครับ
โอ้นี่ครีมนะฮะครีม นี่นะครับ อันนี้หัวแจ็ค หัวแจ็คตัวผู้ตัวเมียสองทางหนึ่งทางสองทางมีหมดนะฮะ นี่นะฮะ เมื่อกี้หาไปช่วยพี่แกหาสวิตช์ <laughs> นี่แจ็คสเตอริโอนะ แยกสองรูนะฮะ นี่อันนี้ครีม ไขควงวัดไฟนะฮะ มีหมดเลยนะฮะ โอ้นี่นี่ขาหัวอะไรเนี่ยหัวเครื่องเสียงรุ่นใหม่ เขาเรียกอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกัน เรียกไม่ถูกอันนี้ตัวเมียตัวนี้ตัวผู้ นี่ฮะข้างในก็จะมีเบอร์นะฮะมีรีโมทนี่นะฮะโทรถามเอานะฮะ ลองโทรมาเช็คได้หรือว่า add ไลน์ถ่ายรูปมาดูได้นะฮะ เขามีหมดเลยนะฮะ หาเบอร์เงี้ยเล็กๆเงี้ย เนี่ยในตู้เนี่ย เบอร์อะไรเบอร์อะไรเงี้ย โอ้โหเยอะมาก เยอะจริงครับเปิดทุกวันขายทุกวันนะฮะ อืมถ่ายช้าๆหน่อยนะเดี๋ยวผมไล่ถ่ายช้าๆให้ดูนะ นี่ร้านข้างๆก็มีเพลงฟังด้วยนะ ร้านข้างๆเป็น ขายเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะเนี่ย ร้านใหญ่เลยนะฮะเนี่ย เพียบเลย นี่นะฮะตึมตึมตึมอยู่เนี่ยนะฮะ มีลดราคาอยู่เพียบเลยนะฮะเครื่องเสียงรถยนต์ มาดูได้นะฮะ บ้านหม้อนี่ขายเยอะนี่นี่ นี่มีฟิลก็มีฟิล ฟิลมีเป็นเบอร์เบอร์เลยนะเนี่ยใช้กับเครื่องเสียง เบอร์อะไร นะ นี่อันนี้ก็มีเป็นเบอร์เบอร์เลยนะฮะ ไอ ซี ไอ ซี ยู ยู ซี ไอ มี ไอ ซี ฉันเห็นนะฮะ ไอ ซี โอ้มันเยอะ นี่ก็ขายเป็นห่อเลยเนี่ยห่อยี่สิบบาท กี่ตัวเนี่ยห้าหกตัวห้าตัวยี่สิบบาทตัวละสี่บาท เนี่ย สายก็มีนะฮะสายก็เยอะนี่สายมีทุกแบบทุกสไตล์ทุกอย่างนะฮะ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย นี่อยู่ในแก้วนี้อะไรเนี่ย
Volume
volume อ๋อเนี่ย volume
ในนี้ก็มีค่ะ
มีเป็นเบอร์เบอร์เลยใช่ไหมฮะ
ในนี้ก็มีเยอะแยะมีสายพงสายพานมี
โอ้โห
สายพานหรือยางเทสมีข้างหลังพี่ก็มี
อืมโอ้โอ้โหข้างหลัง
ลงลงลงโฆษณาให้หน่อยนะ
โอ้คราวที่แล้ว โอ้ YouTube ครับ
ค่ะลงลงนี้
นี่
เนี่ยพี่ข้างหลังนี่เนี่ยเนี่ย
แหมก็ต้องขอบคุณเลยนะฮะที่อุตส่าห์ให้ถ่าย
ได้ค่ะได้ได้เลย
<laughs> นี่มีตะปูเล็กๆก็มีน็อตเป็นถุงเลย
อ่าพวกพวกนี้ค่ะพวกจานบินเลยพี่
โอ้โห
ข้างหลังพี่ด้วยเนี่ยมี
นี่ดูรู้ตายตายเยอะแยะไปหมด แขวนเต็มไปหมด
สายพานนี่พี่
นี่นี่อย่างอย่างคนต่างจังหวัดเขาเขาหาของพวกนี้ก็โทรมาคุยโทรมาปรึกษาแล้วก็แล้วก็ส่งได้
ได้พี่ ได้ ได้
ถ้าถ้าสั่งในจำนวนหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่สั่งแบบว่าห้าบาทหกบาทนี่คงไม่ไหวแต่ถ้าเกิดสั่งใน
<laughs> ค่าค่าขนส่งมันแพงเลยพี่
เออ
สักร้อยขึ้นอย่างเงี้ยโอเคเออ
นะเนาะ สั่งหลายๆชิ้นหรือช่างเนาะ
เนี่ยพี่เดินเนี่ยตรงเนี้ยพี่เนี่ยขายได้ข้างในเป็นไอซีเนี่ยพี่ใส่เนี่ยสายพานนี่ลูกค้าจะหาเยอะ
คือสักร้อยหนึ่ง อ๋อนี่ไง คือเบอร์ไหนไม่มีโทรมาที่นี่
ได้ดูมันสิ
นะโทรมาเช็คที่นี่ได้เลยที่นี่มีหมดผมว่า
ได้ พี่อยู่ไหนต่างจังหวัดเหรอ
ผมว่ามีหมดอ๋อผมอยู่กรุงเทพนี่แหละฮะ
อ๋ออยู่กรุงเทพ
แต่พอดีช่องผมคนต่างจังหวัดดูเยอะ เป็น YouTube นะฮะพามาชมเนี่ยนะฮะเผื่อ เออเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดพวกเพื่อนที่เป็นช่างหรือเป็นซ่อมนี่ไงฮะ
เหมาเหมาได้นะ นี่เหมาก็ได้นะ
เหมาเลยเหมาร้าน
จะจะเหมาแผงก็ได้เหมาร้าน
อ๋อเหมาร้านเหมาร้านนี่กี่สิบล้านเนี่ย
เหมาแผงก็ได้พี่ข้างนอกอะเห็นป่ะ
เยอะขนาดนี้นะฮะ
พี่เหมาแผงข้างนอกก็ได้
ข้างนอก
พวกพวกอาร์พวกซีอะไรเงี้ยเหมาได้
อ๋อ ก็คือได้ราคาที่ถูกหน่อยเนาะนี่แค่นี้ก็เยอะแล้วนะฮะ
เหมาได้เหมาได้
โอ้โห นี่นะ
มีเยอะพี่
คือจะจะสั่งห้าบาทก็ได้แต่ค่าขนส่งอาจจะสามสิบ ค่าขนส่งอาจจะเจ็ดสิบ
ค่ะแต่อันนี้สามไม่ได้พี่แพง
ใช่ไหม รวมเป็นเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
อืมถ้าขนส่งมันแพงถ้าสั่งสักร้อยหนึ่งแล้วพัสดุอย่างเงี้ยเนาะอืมใช่
ใช่ สั่งสักร้อยค่าขนส่งมันจะถูกหน่อยเนาะ ร้อยหนึ่งค่าขนส่งก็อาจจะยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท
พี่ร้อยหนึ่งได้ของเยอะแยะเนี่ย
โอ้นี่ใช่ใช่นี่อะไรเนี่ยนี่ลำโพง
ของแท้ๆนะพี่ไม่เป็นเป็นไอซีพี่
นี่ อ๋อไอซี
เป็นจานบินเป็นจานบินเขาเรียกจานบิน
จานบินไอซีจานบิน
ค่ะ จาน
ใช้กับอะไรอะฮะเครื่องเสียงเหรอ
ในเครื่องเสียงในทีวีในอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วแต่ชิ้นงานไง
อ๋อ มีค่าเป็นแล้วแต่ค่าเลยใช่ไหมอยากได้ค่าเท่าไหร่
อ่าเยอะแยะไปหมด
โอ้ นี่แสดงว่าอ่านค่าได้หมดเลยนะเป็นแถบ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 สีเนี่ย
ใช่ตัว R เขา
โอ้โห
พวก R พวก
นี่
C เนี่ย
ไม่จำเป็นต้องเรียนมาเลยนะฮะขายของอ่านได้เลย
เปิดใน YouTube ก็ได้นะพี่เดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้นี่ทางนี้นะข้างหลังนี้ก็แขวนเต็มไปหมดเลย นี่ผมมาดูนี่เสาอากาศหนวดกุ้งมีหมดเลยนะฮะ นี่ในตู้ก็ยังมีนะฮะ ในตู้ก็โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย เอาเป็นว่าใครอยากได้อะไรโทรมาแล้วกันนะ เพราะว่าเนี่ยฮะเป็นเบอร์เบอร์เลยแล้วกัน มันไม่หมดนะฮะมันเยอะเกิน <laughs> ถ่ายไม่หมดฮะพัดลมมีทุกแบบทุกสไตล์ทุกอย่าง นี่ฮะไม่หลงแม่เหล็กมีหมดนี่ ยาง ยางรองนี่ ยางรองพื้นเออ นี่พัดลมพัดลมระบายอากาศนะ สายไฟสายอะไรมีหมดเลยสายเตารีดก็มีเนี่ย <laughs> เออ โอ้ครีมตัดเนี่ยฮะอันนี้นะฮะเหมียวนะฮะเหมียวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ นี่นะฮะ ลูกเหมียวเหมียวนะฮะเหมียวอิเล็กทรอนิกส์นี่อยู่ที่บ้านหม้อนะฮะมีสาขาเดียว นี่จำหน่ายอะไหล่ ทีวี ดี วี ดี ไอ ซี ทรานซิสเตอร์อะไหล่พัดลม อุปกรณ์ทุกอย่างอิเล็กทรอนิกส์นะเบอร์โทรอยู่นี่เลย นะฮะ ใครที่ไม่ดูไม่ได้ดูตอนต้นนะฮะนี่มี ไอ ดี ไลน์ ด้วยนี่ ไอ ดี ไลน์ เขาเบอร์อะไรวะเนี่ยตรงนี้นะฮะ ไอ ดี ไลน์ เบอร์นี้ นี่นะฮะ ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะสูง ถ่ายให้เลยนะฮะ ดูเอานะฮะดูเอา อ่าท่านที่เป็นช่างอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ อยากได้อะไรก็โทรหาเอาแล้วกัน เพราะว่าบอกให้ผมถ่ายช้าๆหน่อยมันมันเยอะมันเยอะนะฮะ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย <laughs> ว่าอยากได้อะไรโทรมาแล้วกัน มีทุกอย่างนะฮะ ประกอบเอาเลย นะฮะซ่อมจะซ่อมอะไรมีหมดเนี่ยปลั๊กสวยๆก็มี นะฮะ นี่นะยาวไปถึงนู่นเลยนะยาวออกมาอย่างนี้ นี่เลยนะฮะ มาเดินเที่ยวก็ได้นะฮะใครเดี๋ยวผมปัก location บ้านหม้อไว้ให้นะฮะ อยู่ตรงข้ามบ้านหม้อพลาซ่านี่ไงเนี่ยที่แกหาป่ะสวิตช์ ไม่ใช่แต่ว่าเนี่ย นี่ไงสวิตช์ สองทาง อันนี้อันนี้ที่ที่แกหาอันนี้ไม่ใช่นี่เหรอสามทางสามทางป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ป่ะ
ซ้ายขวา
อ๋อนี่ซ้ายขวาเฉยๆอ๋อแกต้องการแบบ
ไม่แกต้องการเป็นกล่องครับ
กล่องใช่ไหมสองขั้ว
ต้องการเป็นกล่อง
อ๋อกล่อง
ครับ
มีหกหกขาใช่ไหมอันนี้มันสามขา
เป็น เป็นกล่องเลย
กล่องเลย
เป็นกล่องเหมือนเป็นบล็อกเอาไว้เลื่อน
อ๋อ เอาไว้เลื่อน
ครับ
เหมือนเขาสลับ channel เสียงอะเนาะ โหอย่างนี้อย่างนี้ต้องหามาไว้แล้วนะเนี่ย <laughs> ต้องประกอบ
ต้องประกอบครับ ใช่
ที่จริงถ้าแกเอาอย่างนี้ไปสองตัวก็น่าจะได้เนาะ
ไม่ได้ว่าสิ่งแกต้องการอีกอย่าง
ไม่ได้ใช่ไหมนึกว่าเอาสองตัวไปใส่คู่กัน
แกต้องการกลางรวม
กลางรวมอีก
แล้วซ้ายกับขวาแยกกัน
อืม แกดัดแปลงน่าดูเลยเนาะ นี่นะฮะ โอเคนะฮะ ถ้าสนใจโทรมาติดต่อได้เลยนะฮะเบอร์โทรให้ไว้หมดแล้วนะครับ เนี่ยเหมียวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะเหมียวอิเล็กทรอนิกส์ มีของเยอะครับ อยากได้เบอร์ไหนอะไรไม่เขาหาอะไรไม่เจอถามได้เลยนะฮะเดี๋ยวทางร้านเขาหาให้ นี่นะฮะ เต็มเลยนะฮะ
อืม
บางตัวผมก็ไม่รู้หรอกครับไม่ได้จบอิเล็กทรอนิกส์มานะแต่ว่าคนที่ดูก็น่าจะรู้แหละ เนี่ยเบิ้ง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 เนี่ย ต่างจังหวัดก็มีส่งนะฮะ ถ้าสั่ง ถ้าสั่งน้อยก็ค่าส่งแพงแต่ถ้าสั่งเยอะค่าส่งก็จะถูกนะมันเป็นธรรมดาเลยนะฮะ ตามปกติรวมๆกันหลายๆอย่างนะ รวมๆหลายๆอย่างนะให้ได้ประมาณสักร้อยสองร้อยเนาะ นี่นะฮะ
ตีรวมค่าก็มีนะคะเดี๋ยวให้
มีอะไรนะฮะ
เพราะว่าช่าง
นี่ก็หลายเบอร์นะ เป็นแผงเลย
อ๋อนาทีรวมค่าค่ะ
เดี๋ยวเจ๊จะให้ดูอะไร อะไรครับ
เนี่ยที่เรียกว่าสีรวมค่าถุง
อ๋อตีรวมค่า
ซีซี
C อ๋อ C รวมค่าก็คือว่าหลายๆตัวรวมกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะหลายค่า
หลายหลายหลายเบอร์รวมกัน
อ๋อเป็นเซตเลย
ค่ะ
โอ้นี่ถุงถุงเท่าไหร่ฮะเนี่ย
หลายๆอย่าง ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอง ทั้งถุงนะ โอ้โห
ใช้สองตัวก็คุ้มแล้วพี่
โอ้โหนี่ ใช่
พี่พี่ลงให้ด้วย
เพราะว่า
พี่ลงให้ด้วย
นะถ้าถ้าใช้สองตัวไปซ่อมทีวีได้ทีนึงก็ได้ค่าซ่อมต้องเป็นพันแล้วนะ
ค่ะเนี่ยพี่ลงให้ด้วยเนี่ยเนี่ยพี่ลงให้ด้วย
เนาะ ซ่อมซ่อมแอมซ่อมแอมแอมเครื่องเสียงเนี่ยใช้ตัวนี้แค่ห้าตัว
ค่ะ
ค่าซ่อม สามร้อยก็คุ้มห้าสิบบาท
เนี่ยพี่ลงให้เลยเนี่ย
แต่นี่มันมีหลายตัวใช่ไหมหลายเบอร์รวมๆกัน
เออมีอะไรเนี่ยใช่ใช่พี่ของใหม่นะ
ก็ เบอร์เบอร์ละสองสามตัวสี่ห้าตัวอะไรอย่างนี้ก็ขาย
เออก็แล้วแต่ค่ะแล้ว
นี่นี่ตอนหยิบนี้ได้ดูไหมมันเหมือนกันไหม
<laughs> ให้ดูนะพี่
<laughs> ฮะ
รวมรวม mix mix แล้วก็ใส่ไป
ไม่ ไม่แล้วแต่ละถุงมันเหมือนกันไหม
ก็อยู่ในกระมังเดียวกันก็คงเหมือนกันแล้วแต่นู่นนี่นั่น
สีรวมค่า อ๋อแบบว่า เอาใส่กระมังแล้วมารวมๆกันแล้วก็หยิบใส่ถุง
ใช่ เขาเรียกว่าซีรวมค่าเขาเรียกรวมค่าอ่ะพี่พี่ลงไปด้วย
สีรวมค่า ถุงละห้าสิบบาทเอง
นะ
โอ้โห
สั่งมาได้ในร้านเหมียว
โอ้ร้านเหมียวอย่างนี้ไงเดี๋ยวผมนี่
พี่ลงนามบัตรไปด้วยใช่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 
ผมถ่ายกับนามบัตรให้เลยนี่นี่เอานะฮะ
อ่าพี่ลงไปเลย
เพื่อเป็นประโยชน์นะกับ
ถ้าสั่งเยอะสั่งเยอะเดี๋ยวจะลดให้อีกแล้วแต่นะพี่
กับช่าง เหลือถุง ถ้าสั่งสักสิบถุงเหลือถุงละยี่สิบบาท <laughs> ไม่ใช่นะฮะห้าสิบบาทก็ถุงแล้วถูกแล้ว
<laughs> สามถุงร้อยพี่
ครับ
สิบถุงขึ้นไปสามถุงร้อย
โอ้โห นี่นะฮะ
ขายให้ขายให้
อ่า
พี่ลงไปด้วยลงโฆษณาไปเลย
นี่นะครับ นี่ลงโฆษณาให้เลยนะฮะเหมียวอิเล็กทรอนิกส์นะฮะ
ค่ะ
จริงๆไม่ใช่ลงโฆษณาหรอกผมต้องขอบคุณที่ให้ผมถ่าย
อ๋อไม่เป็นไรพี่
<laughs> นะฮะขอบคุณมากนะฮะ
ยินดี
ที่ให้ถ่ายแบ่งปันเนาะ
ใช่เลยพี่
เพราะว่าบางทีต่างจังหวัดเขาหาอะไรยากเนาะทางจังหวัดไม่
ไม่มีปัญหา ใช่พี่เขาซื้อถุงเดียวก็คุ้มแล้วพี่
ฮะผมว่านะ
บางทีก็ลดแลกแจกแถม
ถุงหนึ่งซ่อมได้เป็นปีอ่ะผมว่า
โอ้ใช้ได้เยอะพี่
บางทีคนมาซ่อมร้านซ่อมเนาะเครื่องเสียงอ๋อเรียบร้อยแล้วครับลำโพงทีวีมีหมดเลย
นี่พี่ลำโพงเอาไปยังลำโพงถ่ายไป ค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับแนะนำนะฮะนี่ถ้าเกิดไม่เอามาให้ดูไม่รู้นะว่ามีซีรวมค่า
รวมรวมกันพี่
ห้าสิบบาทนะฮะ
มันจะมีแล้วมีองค์มีอาใส่หรือยังไม่ได้ใส่นี่นี่ได้รับเก่าอยู่ถ้ามีอันใหม่
โอ้โห อืม หรือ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 จะบอกว่าอยากอยากได้แบบ อา รวมค่าก็ได้หรืออะไรได้ไหม
ได้
แล้วก็เดี๋ยวช่วยใส่ให้หน่อยรวมๆมาเลย
ได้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 พวกนี้พี่
อืม
พวก R พวก C พวกนี้รวมได้หมดได้หมด
โทรบอกได้ใช่ไหมฮะ ผมอยากได้อย่างเงี้ยห้าสิบบาทแต่ว่าอยากใส่เป็นเป็นอันนี
ใส่ไอใส่นี้ใส่นี้อ่าได้ได้ได้
้ ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้
โอ้โอเคเลยนะฮะ
อ่าพี่ลงโฆษณาเลย
เนี่ย นี่นะฮะ
<laughs> พี่ลงโฆษณา
นี่นะครับโฆษณาผมไม่ได้ตังค์นะฮะไม่ได้ตังค์นะฮะ
ไม่ไม่มีไม่มีใครได้ให้เสีย
ผมผมผม ผมผมจะเสียตังค์ให้ทางร้านด้วยที่อนุญาตให้ผมมาถ่าย <laughs> นะฮะ
อ๋อไม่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 เก็บตังค์ไม่คิดอะไรพี่
นี่นะฮะอันนี้พูดเล่นนะฮะขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ไม่เป็นไรพี่
ขอบคุณมากนะครับผม
ยินดี
นี่นี่ฮะเหมียวอิเล็กทรอนิกส์
โอ้โหพี่ลงให้ก็ดีแล้วของพี่มีคนดูเยอะใช่ไหม
ฮะก็ก็ก็พอได้ครับก็ก็ที่ดูเยอะก็เพราะว่านี่แหละฮะมาให้ความรู้กับสมาชิกนี่
ของพี่มีคนดูเยอะ ไม่ได้ อ๋อ
<laughs> หาร้านดีๆให้ดูนะฮะ
ค่ะได้เลย
นี่นะครับมีสายแพรก็มีนะฮะ ผมก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะบางอย่าง
ตั้งร้านติ๋วเป็ดบอกบอกร้านติ๋วเป็ดตรงข้ามพลาซ่าเลย
อ่าตรงข้ามบ้านหม้อพลาซ่านะฮะมีเบอร์โทรเรียบร้อยนะฮะ เจ๊ใจดีนะฮะขอบคุณมากโทรมาคุยได้เลยนะฮะ ต่างจังหวัดหรือใครจะเป็นช่างหรือเป็นซ่อมหรือเป็นใครที่พอ หรือน้องๆนักศึกษาจะเรียนพวกอิเล็กทรอนิกส์เนาะ อยู่ที่อยู่ต่างจังหวัดจะเรียนอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ครูให้ทำนู่นทำนี่เนาะเป็นอะไรนะหุ่นยนต์อะไรพวกนี้เนาะ
สอนไปสอนไป
ก็
หุ่นยนต์หุ่นยนต์ก็ซื้อหนูไปพวกนี้
แต่ก็ปรึกษาได้พวกนี้เนาะ
มีมีอาจารย์ทำหุ่นยนต์ถ้าจะทำหุ่นยนต์บอก
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็จะแนะนำว่าจะใช้ตัวไหนตัวไหนเอาแบบแรงๆเลยแบบว่าโอ้โหโมแบบหุ่นยนต์เดินวิ่งกันอะไรเงี้ย
แนะนำ หุ่นเขาทำระดับประเทศค่ะ
ยกของ ใช่ไหม
เขาเป็นครูระดับประเทศเป็นเจ้าของเขาเป็นเจ้าของพี่เนี่ย
อ่า นี่นะฮะ แล้วก็เอาแบบว่าเอาค่าแบบว่าโอ้โหโมเต็มที่เลย
โอ้ยจริงๆพี่ถ้าถ้าทำหุ่นยนต์นะยินดีเลยเพราะว่าน้องที่มาซื้อของเนี่ย
ครับ
อย่างนี้เลยใจดี
ฮะ เนาะ
ใช่
ทำทำแบบพวกพวกอะไรอะไร
เป็นวิทยาวิทยาทานได้เข้าใจดี
ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะเอาไปประกวดอะเนาะ
เขาเขาไปเขาไปนู่นเนี่ยต่างประเทศไง
สิ่งประดิษฐ์ นะฮะ
ค่ะพอช่วงโควิดก็
อืม นะ
ไปได้บ้างไปได้บ้าง
ครับผม
ค่ะเขาก็ทำขายราชการนะพี่
นี่นะครับ <laughs>
ขนส่งของราชการ
อ๋อแล้ว ราชการก็มีใช่ไหมซื้อ
อ่าเขาทำส่งไงทำส่งแบบบางทีเขาเอาไปไปอะไรอะไปไปสอนเด็กหรือว่ายังไงโรงเรียนอย่างเงี้ยพี่
อ๋อทำส่งใช่ไหม ฮะ นี่นะครับ นี่เราก็สวัสดีปีใหม่กันมาตั้งนานแล้วนะฮะตอนนี้จะครึ่งปีแล้ว
<laughs> เอาดูว่าหลายปีแล้วพี่
<laughs> รอ รอเป็นปีหน้าไปเลย <laughs> นะครับขอบคุณมากครับผมครับ
หลายปีแล้ว
ไปแล้วนะครับเนี่ยครับเหมียวอิเล็กทรอนิกส์วันนี้ดูเต็มที่เลยนะฮะคราวที่แล้วผมดูนิดเดียวนะฮะบอกว่าไม่จุใจวันนี้ให้เห็นจุใจเลยนะฮะ เบอร์โทรอะไรมีให้หมดนะฮะ ก็โทรมาคุยได้เลยนะครับ ครับไปแล้วครับ